ในนามพระเยซู ค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการที่ เราจะเอาชนะปัญหาได้ยังไงนะคะ เพราะครั้งหนึ่งข้าพเจ้าเคยแชร์เรื่องนี้นะคะอยากจะนำมาแชร์อีกรอบหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของกษัตริย์นะคะเยโฮชาฟัต ที่พวกเราก็รู้จักกันดีนะคะบรรยายถึงสงครามมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อิสราเอล เยโฮชาฟัตนั้นเป็นกษัตริย์อิสราเอลได้รับข่าวจากเพื่อนว่า กองทัพศัตรูจากสามชาติผนึกกำลังกันมาต่อสู้และจะพิชิตกับพระองค์ นะคะผู้เขียนพงศาวดารบอกกับเราว่า มีถึง3ชนชาติด้วยกันนะคะก็คือโมอับ อาโมไรต์และก็เมอูนี อยู่ใน2พงศาวดารบทที่20ข้อ1ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นประเทศที่อยู่แบบบ้านใกล้เรือนเคียง อยู่บริเวณเหนือแม่น้ำจอร์แดน หรือที่เรียกว่า ทะเลตายขึ้นไปนะคะ ความได้เปรียบไม่ใช่เป็นของเยโฮชาฟัตแน่นอน เรื่องนี้ก็เกี่ยวโยงกับเราแต่ละคนเหมือนกันเพราะว่าเราต่างก็เผชิญสงครามกันทุกวัน บางคนก็มีสงครามด้านการเงิน จิตวิญญาณ ชีวิตสมรสหน้าที่การงานความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สงครามทุกรูปแบบในชีวิตประจำวันของเรามันก็สงครามทั้งนั้นนะคะ พระเจ้าใส่เรื่องราวของเยโฮชาฟัตเอาไว้ในพระคัมภีร์เพื่อจะแสดงให้เห็นถึงหลักการเบื้องหลัง ที่สำคัญบางอย่าง ในการที่เราจะเอาชนะสงครามได้ นะคะ เราจะต้อง ชี้ตัวศัตรูให้ชัดค่ะ2พงศาวดารบทที่20ข้อ1แสดงให้เราเห็นถึงหลักการแรกในการเอาชนะ สงครามในชีวิตก็คือว่า ต้องชี้ตัวศัตรูให้ได้ นี่ดูเหมือนจะเป็นหลักการที่เห็นชัดๆ แต่จริงๆแล้วก็ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะคนมากมายไม่รู้เลยจริงๆว่าใครเป็นศัตรู ของเรากันแน่เรามักจะคิดว่าศัตรูก็คือคนที่พยายามจะเอาอะไรบางอย่างไปจากเราไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานคู่ครองเงินทอง แต่บ่อยครั้งนะคะศัตรูกลับกลายเป็นทัศนคติของเราเองค่ะ สถานการณ์ไม่ทำให้เราท้อแท้มากเท่ากับการตอบสนองของเราต่อสถานการณ์นั้นๆก่อนที่จะเริ่มเอาชนะสงครามส่วนตัวได้เราจะต้องชี้ตัวศัตรูให้ถูก และต้องทำด้วยความจริงใจด้วยนะคะ สังเกตว่า เยโฮชาฟัตนะคะโต้ตอบอย่างไรเมื่อได้ยินว่าทั้งสามชนชาตินี้จะมาต่อกรกับพระองค์ พระองค์ตกใจค่ะอยู่ในข้อ3ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาปกติของมนุษย์เรานะเมื่อเราเห็นปัญหาใหญ่เราก็ตกใจกลัว แล้วก็เริ่มไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คำถามก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันเริ่มกลัวแล้วอ่ะ นี่คือปฏิกิริยาธรรมชาติที่มีต่อปัญหาต่างๆและความกลัวก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเว้นแต่ว่า เราจะจัดการกับมัน ด้วยวิธีที่ผิด นะเราสามารถใช้ความกลัวเพื่อกระตุ้นตนเองให้พิชิตปัญหาได้ แต่ถ้าเราท้อใจและยอมแพ้หรือโกรธพระเจ้าแล้วถามว่าทำไมมันต้องเป็นฉันด้วย เมื่อนั้นนะคะ ความกลัวมันก็ชนะเรานะ การต่อมานะคะต้องยอมรับว่า เราไม่มีความสามารถพอ เยโฮชาฟัตกลัวเพราะพระองค์กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนสิ้นหวังสุดกำลังเลยนะสิ้นหวังเต็มทีเลย พระองค์ร้องต่อพระเจ้าว่า ข้าพระองค์ทั้งหลาย ไม่มีกำลัง อำนาจจะรับมือกองทัพใหญ่ที่จะมาโจมตีนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายไม่รู้จะทำยังไง2 พงศาวดารบทที่20ข้อ12ภาพนี้แสดงเห็นถึงหลักการที่2ในการเอาชนะสงครามชีวิตนั่นก็คือ ยอมรับเลยค่ะว่า คุณมีความสามารถไม่พอยอมรับไปเลย มีคนประเภทเดียวเท่านั้นที่พระเจ้าไม่ช่วยนั่นก็คือคนที่ไม่คิดว่าเขาต้องการความช่วย พระเจ้าไม่ช่วยหรอกนะคะคนที่ไม่ต้องการความช่วยเหลือ แต่เมื่อคุณยอมรับว่าตัวเองไม่สามารถจริงๆไม่สามารถพอแล้วก็ร้องเลยค่ะ SOS ขอความช่วยเหลือ พระเจ้าก็ทำงานในปัญหาได้ หลังจากเยโฮชาฟัตยอมรับว่าพระองค์และบรรดาที่ปรึกษาไม่รู้จะทำยังไง พระองค์จึงได้อธิษฐานว่า ก็ได้แต่หวังพึ่งพระองค์ ในข้อ12นะคะ เราต้องให้สายตาของเราจับจ้องไปที่พระเจ้าค่ะ บ่อยครั้งเหลือเกินนะที่เราใช้สายตาของเราจับจ้องอยู่กับทุกสิ่ง ยกเว้นพระเจ้า ผู้ทรงสามารถแก้ปัญหาของเราได้ สิ่งแวดล้อมเป็นเหมือนที่นอน นะคือถ้าเราอยู่เหนือมันเราก็พักผ่อนสบาย แต่ถ้าอยู่ใต้มันเราก็จะหายใจไม่ออก ถ้าสายตาของเราจับจ้องอยู่ที่พระเจ้าเราก็จะเอาชนะเหนือสถานการณ์ของเราได้นะคะ เราไม่สามารถดำเนินชีวิต christian ด้วยตนเองได้เลย เพราะว่าเราจะขาดจากฤทธิ์เดชค่ะ เราต้องการฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าเราดำเนินชีวิต christian ด้วยสิ่งนี้นะคะไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจแต่ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าค่ะในเสคริยาบทที่4ข้อ6เราต้องให้พระวิญญาณของพระเจ้ามีชีวิตอยู่ในเรานะคะ ต่อมาก็คือว่า ในท่ามกลางวิกฤตนี้ เยโฮชาฟัตทำอะไร พระองค์ประกาศอดอาหารเลยค่ะให้ประชาชนนั้นมารวมตัวกันแสวงหาพระเจ้าใน2พงศาวดารบทที่20ข้อ3ถึง4คน จากทุกเมืองเลยนะคะ ในยูดาห์ มาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า นะสิ่งที่3ก็คือการเอาชนะสงครามชีวิตคือนำปัญหามาหาพระเจ้าแล้วก็นี่หมายถึงการอธิษฐานค่ะ น่าเสียดายนะคะที่การอธิษฐานมักจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราพยายาม เพราะว่าเราอยากจะแก้ปัญหานั้นด้วยตนเองซะก่อน นะวันหนึ่งมัคคทายกคนหนึ่งได้มาพบสาวบอกเขาบอกว่าอาจารย์เรามีปัญหาใหญ่แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยและเราก็แก้ปัญหาไม่ได้ด้วย สบก็เลยกล่าวว่าเอาละ ผมคิดว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คืออธิษฐานร่วมมือกัน แล้วมัคคทายกก็ตอบว่าอาจารย์ครับถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถึงขนาดที่เราต้องอดอาหารอธิษฐานเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ การอธิษฐานควรจะเป็นชิ้นแรกเลยค่ะไม่ใช่ชิ้นสุดท้าย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผชิญสงครามชีวิตจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เราจะต้องจำไว้ว่าพระเยซูทรงต่อสู้สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าพระองค์อธิษฐานมากที่สุด จริงๆแล้วเยโฮชาฟัตนั้นอธิษฐานทำนองนี้นะคะพระเจ้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์นั้น นะคะ แบบต้องการความช่วยเหลือพระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์มาแล้วอย่างไรในอดีต ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์จะช่วยข้าพระองค์ ในอนาคต ได้ด้วยฉะนั้นขอโปรดช่วยข้าพระองค์เวลาด้วยพี่น้องคะ ข้าพระองค์เคยช่วยเรามาแล้วในอดีต พระองค์ก็จะช่วยเราตอนนี้ แล้วก็จะช่วยเราในอนาคตด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้ เราต้องเชื่อพระองค์นะคะช่วยด้วยความสบายใจสังเกตดูนะคะวิธีที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานโยซาฟัต อย่ากลัวเลย อย่าท้อแท้เพราะกองทัพใหญ่นี้เพราะการศึกนี้มันไม่ใช่ของเจ้า แต่เป็นของพระเจ้าแม้อยู่ในข้อ15นะคะ หลักการนี้นะคะในการเอาชนะสงครามต่อมาก็คือเชื่อด้วยความสบายใจเลยค่ะ ปัจจุบันนี้ christian มากมาย พากันหมดสภาพเพราะว่าพยายามด้วยตนเองค่ะพยายามต่อสู้สงครามของพระเจ้าด้วยกำลังของตนเอง ถ้าเราพยายามต่อสู้สงครามของพระเจ้าด้วยกำลังของเราเอง เรารู้ไว้เลยนะคะเราแพ้แน่นอน พ่ายแพ้แน่ๆ เมื่อเราเป็น christian ใหม่ๆเราอาจจะไม่เข้าใจชัดเจนว่า เราเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับอะไร ด้วยความกระตือรือร้นเราอาจจะคิดว่าเราพร้อมจะออกไปนำคนเข้าสู่ดินแดนของพระเจ้าตามลำพังคนเดียว เรากระตือรือร้นอยากจะนำคนทั้งโลกมาเชื่อพระเจ้าแล้วเราก็ทำงานหนักเลยแล้วความจริงก็ปรากฏขึ้น ในที่สุดนี่นะคะหลายคนเราก็ล้มลุกคลุกคลานกลับมาเสียใจผิดหวังที่ทำให้พระเจ้าผิดหวัง แต่พระเจ้าตอบว่าไม่เลยลูกไม่ เจ้าไม่ได้ทำอะไรให้เราผิดหวัง พระเจ้าก็ไม่ได้ให้ความหวังอะไรแก่เรา เราไม่ได้ให้ความหวังแก่พระเจ้านะคะพระเจ้าต่างหากที่ทรงให้ความหวังแก่เรา พระเจ้าไม่ได้อยู่ในกำมือเราแต่เราต่างหากที่อยู่ในหัตถ์พระเจ้าพระเจ้าพยายามบอกกับเราว่าลูกเอ๋ย พักบ้างเถอะลูกจงพักสงบอยู่ในความเชื่อ แล้วให้เราทำงานของเจ้า นะคะดังนั้นพี่น้องคะ เราอาจจะมาถึงจุดที่บางทีรู้สึกว่าพระเจ้าลูกขอโทษที่ลูกทำให้พระองค์ผิดหวังพี่น้องคะ ท่านอาจจะเข้าใจผิดอยู่นะคะ พระเจ้าไม่เคยผิดหวังค่ะ พระเจ้าเป็นความหวัง นะคะมีแต่เราค่ะที่จะต้องหวังจากพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าและพระเจ้าทำงานผ่านเราแต่ครั้งเราผิดหวังด้วยตัวเราเองเพราะว่า เราพยายามช่วยพระเจ้าอยู่ค่ะ พระเจ้าบอกว่าพักสงบ นะแล้วให้เรา ทำงานผ่านเจ้า นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการฟื้นฟูนะคะว่าการฟื้นฟูคืออะไรนะคะมีการฟื้นฟูจริงๆหรือหลายปีที่ผ่านมานี้ข้าพเจ้าได้ยินคำถามนี้บ่อยมาก คำตอบที่ข้าพเจ้าได้ยินนั้นมีมากมายหลากหลายมากเลยนะคะบ่อยครั้งก็มีความเคลือบแคลงใจปนอยู่ด้วย แต่อย่างไรก็ตามข้าพเจ้าไม่เชื่อว่าจะมีใครสงสัยในการตั้งคำถามแบบนี้ ดังนั้นดูเหมือนว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่เราสมควรนำมาคิดแล้วก็หาคำตอบ ปัญหาสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่การสังเกตฝ่ายวิญญาณและความเข้าใจข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ มากเท่ากับว่าเราขนานนามสิ่งที่เกิดขึ้นว่ายังไง ข้าพเจ้าไม่คิดว่าจะมีใครให้ข้อสรุปว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงทำอะไรเลยเพื่อไถ่ประชากรในที่นั้นๆข้อสรุปต่อข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเช่นนั้นจะถือว่าเป็นเรื่องพิสดารมากทีเดียว แน่นอนพระเจ้ากำลังเคลื่อนไหวเพื่อให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่อย่างแท้จริง ในประเทศที่พระองค์ต้องการฟื้นฟู คำถามก็คือว่าเราจะทำอย่างไรทำความเข้าใจหรือจะตีค่ายังไงสำหรับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ เรื่องของการขนานนามนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราเสี่ยงต่อการสูญเสียสาระที่แท้จริงไปเมื่อเรามุ่งมองป้ายฉลากที่ติดอยู่บนบรรจุภัณฑ์นอกจากนี้ยังบ่งชี้ได้ว่า ไม่ใช่ทุกคน นะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่พูดหรือเขียนคำว่าการฟื้นฟูจะหมายถึงสิ่งเดียวกัน สำหรับบางคนคำนี้ชี้ถึงเหตุการณ์อันเป็นการปลุกให้ตื่นฝ่ายวิญญาณ เช่นการฟื้นฟูใหญ่อาณานิคมอเมริกันช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ 18 บางคนคิดว่ากระบวนการฟื้นใจฝ่ายวิญญาณย่อมจะมี ช่วงระยะเวลานานกว่าเช่นการเคลื่อนไหวของเพนเทคอสและคาริสมาติกที่เกิดขึ้นจึงจะเรียกว่าเป็นการฟื้นฟูที่แท้จริงแต่ก็มีบางคนแย้งว่าการฟื้นฟูจริงๆย่อมเป็นรายการประกาศ ข่าวประเสริฐประกาศพระกิตติคุณที่เข้มข้นแก่คนจำนวนมาก ส่วนบางคนก็พูดว่าการฟื้นฟูที่แท้จริงย่อมทำให้สภาพฝ่ายวิญญาณของประชากรพระเจ้าส่วนหนึ่งลึกซึ้งขึ้น บางคนก็กำหนดเรื่องของการฟื้นฟูไว้ว่าหากมีการสำแดงออกภายนอกบางอย่างซึ่งแสดงความเชื่อ โดยเฉพาะหมายสำคัญการอัศจรรย์หรือการใช้ของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เป็นเครื่องชี้ถึงการฟื้นฟูที่แท้จริง มีบางคนด้วยซ้ำที่รู้สึกว่ากระบวนการฟื้นฟูองค์กรหรือการจัดโครงสร้างใหม่หรือการปรับรูปแบบเก่าๆให้มันทันสมัยขึ้น ก็อาจจะเป็นการฟื้นฟูชนิดหนึ่ง และจริงๆแล้วเนี่ย การฟื้นฟูมันคืออะไร ในความเห็นของข้าพเจ้าเองการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณไม่ใช่การจัดโครงสร้างใหม่การฟื้นใจหรือการปรับให้ทันสมัย การรื้อฟื้น การฟื้นฟูให้สภาพสู่สภาพเดิมหรือการปฏิรูป แม้ว่าสิ่งทั้งหมดนี้อาจจะเกิดเป็นผลตามมาของการฟื้นฟู แต่สาระ สำคัญของการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณก็คือ การรวมเอาองค์ประกอบต่างๆที่ได้เคลื่อนคริสตจักรให้กลับไปสู่รากฐานด้านศาสนศาสตร์ในพระคัมภีร์ควบคู่ไปกับการถวายตัวนะคะทำพันธกิจด้วยความเชื่อฟังต่อพระคริสต์ซึ่งเป็นองค์จอมเจ้านาย และภายใต้การควบคุมขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะคะคริสตจักรถูกก่อตั้งขึ้นโดยพระเยซูคริสต์เพื่อทำพันธกิจให้สำเร็จจริงไหมคะด้วยเหตุนี้การฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณ ก็จะต้องมีพื้นฐานเกี่ยวข้องกับการรื้อฟื้นเหตุผลในการดำรงอยู่ของคริสตจักร นี่ไม่ใช่เป็นเพียงการหันกลับไปสู่อดีตอันเลอเลิศเท่านั้น ซึ่งวิลเบิร์ตอาเชงศาสตราจารย์ที่สถาบันศาสนศาสตร์นะคะ ฟูลเลอร์ได้พูดว่าการก่อตั้งคริสตจักรมีจุดประสงค์ที่เกี่ยวข้องกับโลกณที่ซึ่งคริสตจักรนั้นตั้งอยู่คริสตจักรดำรงอยู่เพื่อพันธกิจของพระเจ้าในฐานะที่เป็นตัวแทนของโลกใบนี้ การฟื้นใจของจริงจะแสดงออกด้วยการเป็นพยานอย่างจริงจังต่อโลกใบนี้ ถึงการครอบครองของพระเจ้า สิ่งนี้แหละค่ะต้องเป็นร่องรอยของหลักฐานที่นำมา ซึ่งการฟื้นฟูที่แท้จริง มันเป็นการปรับในการก่อตั้งองค์กรคริสตจักรในช่วงเวลาอันพิเศษในประวัติศาสตร์ค่ะ นี่นะคะพี่น้องสังเกตนะคะถ้านั่นคือการฟื้นฟูจริงๆมันจะมีการพลิกฟื้นมันจะมีการประกาศเป็นพยานจำนวนมาก การฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงมักจะเกิดขึ้นพร้อมกับหลักฐานที่แสดงออกถึงการเคลื่อนไหวด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า โดยผ่านประชากรของพระเจ้าที่เชื่อฟัง และได้รับการฟื้นใจเพื่อประกาศพระกิตติคุณ เป็นที่แน่ชัดว่าคริสตจักร ได้รับมอบหน้าที่จากพระเยซูคริสต์ให้ทำพันธกิจหนึ่งในโลกนี้ ความมีชีวิตชีวา จอยความกระตือรือร้นของคริสตจักรซึ่งหมายถึง ระดับของการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงค่ะ จึงสมควรได้รับการประเมินจากการยอมมอบถวายตัวต่อการทำพันธกิจ ทุกครั้งที่คริสตจักรยอมมอบตัวเองยอมเชื่อฟังนะคะการบังคับบัญชาของสวรรค์ของพระเยซูคริสต์แล้วก็เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยการมอบตัวถวายตัว ทำพันธกิจของพระเจ้าในโลกใบนี้ การทรงสำแดงที่เหนือธรรมชาติแห่งพระคุณของพระเจ้าซึ่งเราเรียกว่าการฟื้นฟูมันจะเกิดขึ้นนะคะ การฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงเป็นผลมาจากการเทของพระวิญญาณบริสุทธิ์ อย่างท่วมท้นอย่างเต็มล้น ลงมาในชีวิตของผู้คนที่บังเกิดใหม่ โดยพระวิญญาณ ด้วยความเชื่อ วางใจในพระคริสต์อันเป็นจอมเจ้านาย การทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของผู้คนจะส่งผลให้คริสตจักรก้าวออกไปสู่โลกนะเพื่อประกาศข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินสวรรค์ คนจำนวนมากเมื่อเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันจะเกิดขึ้นทั้งโดยส่วนตัวและก็กลุ่มคนทั้งหมด เขาจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐและพระคริสต์ต่อมนุษย์ทุกคน และทั้งๆที่อยู่ในสภาพการที่พวกเขาฝักใฝ่อยู่ในขณะเดียวกัน พระวิญญาณก็ทรงยืนยันว่าถ้อยคำแห่งพระคุณ โดยจะให้ความสามารถแก่เขานะคะก็คือผู้เชื่อที่เกี่ยวข้องกับการทำภารกิจนะคะ เขาจะสามารถทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ได้ค่ะในกิจการบทที่14ข้อ3การฟื้นฟูในฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง มักจะเกิดขึ้น พร้อมกับหลักฐานนะคะที่แสดงถึงการเคลื่อนไหวด้วยฤทธานุภาพด้วยฤทธิอำนาจของพระเจ้า ด้วยผ่านประชากรของพระเจ้าคนที่เชื่อฟัง และได้รับการฟื้นใจเพื่อประกาศข่าวประเสริฐพี่น้องถ้าเรามีการฟื้นฟูจริงๆอะค่ะมันจะตามมาด้วยความกระตือรือร้นชีวิตชีวาแล้วก็ฤทธิ์อำนาจในฝ่ายวิญญาณนะคะเราจะมีพลังในการ ประกาศข่าวประเสริฐ ให้เรามาลองหาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในประเทศของเราจริงหรือไม่ บางทีการถามให้ดีกว่านี้ก็คือ กำลังมีการฟื้นฟูเกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้จริงหรือเปล่า ปรากฏการณ์ปัจจุบันของคริสตจักรโดยทั่วไปในโลกนี้ไม่เพียงแต่บังคับให้เราต้องประเมินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นภายในโครงสร้างของตัวเองเท่านั้นแต่เราจะต้องประเมินภายในขอบเขตของโลกทั้งหมดด้วยนะคะ จากมุมมองนี้เป็นสิ่งดีค่ะพี่น้องที่เราควรสังเกตว่า ในแง่ของฝ่ายวิญญาณและการทำพันธกิจ มันมีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไป มันมีบางอย่างที่ไม่ธรรมดากำลังเกิดขึ้นจริงๆอยู่ในขณะนี้ ประเทศของเราอยู่ในการเคลื่อนไหวของพระเจ้าซึ่งกำลังขยายออกไป มากขึ้นและมากขึ้น แม้ว่าข้าพเจ้าเองจะไม่ได้ให้รายละเอียดในเรื่องนี้เพื่ออธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นในคริสตจักรทั่วโลกทุกวันนี้แต่ข้าพเจ้าอยากจะให้เราสนใจ มุมมองทางประวัติศาสตร์ ดูเหมือนว่า จะมีความหมายต่อการพิจารณาของเราว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในเมืองของเรา เรา อาจจะสามารถพบสิ่งที่ช่วยในการตีความหมายนี้ได้นะคะไม่เพียงแต่เข้าใจว่าการฟื้นฟูมีอะไรเท่านั้น แต่ยังเข้าใจในวงกว้างระดับโลกถึงทิศทางของการเปลี่ยนแปลงฝ่ายวิญญาณที่มันจะไม่ธรรมดาอีกต่อไปซึ่งกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ โดยการทำเช่นนี้ค่ะ เราสามารถตั้งข้อสังเกตเห็นว่าพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า กำลังทำงานผ่านประชากรของพระองค์ทั่วโลกได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งณตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นกับเราอยู่นะคะ ส่วนประกอบอย่างเดียวที่ข้าพเจ้ากำลังอ้างถึงก็คือ จะมีการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ไปค่ะหรือเรียกว่า radical นั่นเองนะคะ ในระดับที่ลึก ลึกขึ้นซึ่งเรากำลังประสบอยู่นี่แหละค่ะในช่วงสุดท้าย ของยุคสุดท้ายนี้แล้วนะคะ มันกำลังจะก้าวเข้าสู่การเริ่มต้น ของการไป ในลำดับที่ถัดไป การเปลี่ยนแปลงนี้มันจะก่อให้เกิดความกระตือรือร้นอย่างรุนแรงและความคาดหวังในบางคน บางคนก็อาจจะเกิดความแบบตกใจบ้าง หรืออาจจะเกิดความกลัวหรือความไม่แน่ใจ และบางที บางคนก็อาจจะมีมุมมองที่ ปฏิเสธและอาจจะต่อต้านการเคลื่อนไหวนี้อยู่ก็ได้นะคะพี่น้องคะวันนี้ถ้ามันเกิดขึ้น อย่างเกิดขึ้นกับเราเนี่ยค่ะอย่างฉับพลันที่เกิดขึ้นในคริสตจักรของเราตอนนี้นะพี่น้อง ให้ท่านตั้งรับเอาไว้ ว่าพระเจ้านะคะกำลังทำการเขย่าเรา กำลังทำการเปลี่ยนแปลงนะคะกระบวนทัศน์ไปจากพลิกไปจากอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเลยนะคะพี่น้อง เตรียมชีวิตของท่านให้ดีเพราะนี่แหละค่ะคือวันเวลาที่พระเจ้ากำลังเขย่านะคะพระเจ้ากำลังจะทำ supernatural กำลังจะทำให้มันเกิดขึ้นนะคะเป็นการกระตือรือร้นอย่างใหญ่หลวงที่กำลังจะเกิดขึ้นเวลานี้ขอพี่น้องเตรียมพร้อมไว้นะคะพี่น้องให้เราก้าวไปสู่การเคลื่อนไหวนี้ด้วยกันนะเตรียมพร้อมรับสำหรับความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ากำลังจะทำร่วมกันในคริสตจักรของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องของ นะคำว่า อย่าวิ่งหนี นะคะให้พระเจ้าทำ พระเจ้านั้นรู้อยู่เสมอค่ะว่า จะเอาสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตของเราออกมาได้ยังไง และพระเจ้าก็รู้ดีว่า คุณ จะทำอย่างไรดีทำยังไงดีกับคุณ นะคะ ถ้าคุณยอม พระเจ้าก็จะใช้ทุกสิ่งที่จำเป็น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นี้ เพราะว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เรานั้นมีชีวิตแบบเปล่าๆเราต้องการพระพรจากพระเจ้าในชีวิตหรือเปล่า นำสถานการณ์ ที่สร้างความทุกข์ยากแก่เราในเวลานี้มามอบแด่พระเจ้าด้วยกันค่ะ แล้วก็บอกกับพระองค์ว่า พระเจ้า ลูกขอมอบสถานการณ์นี้แด่พระองค์ ลูกขอยึดพระองค์ไว้ จนกว่าพระองค์จะพลิกสถานการณ์นี้ให้ดีขึ้น ลูกขอยึดพระองค์ไว้ จากนั้นก็ สารภาพความผิด ที่คุณต้องสารภาพ แล้วก็ร่วมมือกับพระเจ้า สังเกต รายละเอียดอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของยาโคบนะคะ พระคัมภีร์บอกว่า <coughs> ขณะที่ยาโคบ เดินผ่านเปนีเอล ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว เขาเดินขยโยกขยเยกเพราะยังเจ็บสะโพกอยู่ ในข้อ37ขณะที่พวกเขาปล้ำสู้กัน ทูตสวรรค์ทำให้สะโพกของยาโคบนั้นเคลื่อน ส่งผลให้ยาโคบนั้น เดินขยโยกขยเยกไปจนตลอดชีวิต เรื่องนี้สำคัญ เพราะอะไรไหมคะ กล้ามเนื้อต้นขานั้นน่ะ เป็นกล้ามเนื้อแข็งแรงที่สุด ในร่างกายของมนุษย์ เมื่อพระเจ้าต้องเรียกร้องความสนใจจากยาโคบ พระเจ้าแตะต้องเขา ตรงจุดที่เป็นจุดที่เรียกว่าความแข็งแกร่งที่สุด เมื่อเราเริ่มคิด นี่เป็นสิ่งที่ฉันถนัด นี่เป็นสิ่งที่ฉันโดดเด่น แน่นอนค่ะพี่น้อง พระเจ้าอาจจะทดสอบด้วยกัน แต่สิ่งนั้น เพื่อเรียกความสนใจของเรา พระเจ้าแตะที่ต้นขาของยาโคบ และมันก็กลายเป็นเครื่องเตือนใจยาโคบไปตลอดชีวิตว่า เขาจะต้อง ไม่ไว้วางใจ ในพลังของตนเองอีกต่อไป แต่เขาจะต้องพึ่งพาในฤทธิ์อำนาจ ของพระเจ้า เขาจะต้องไม่ดำเนินชีวิตด้วยกำลังของตนเองอีกต่อไป แต่ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า และเมื่อทำเช่นนี้ค่ะเขาก็จะกลายเป็นคนที่ แข็งแกร่งขึ้นได้อีกจริงๆงั้น อย่าวิ่งหนี แต่จงยืนเฉยๆยังมีความเข้าใจลึกซึ้งอีกอย่างหนึ่งจากเหตุการณ์ นี้ในชีวิตของยาโคบก็คือว่า ยาโคบนั้น ชอบที่จะหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตนเองอยู่เสมอๆเพราะว่าเขาเป็นคนที่ มีนิสัยค่อนข้างจะในเชิงที่เรียกว่า ขี้โกงนิดๆนะและเขาก็มักจะชอบ ต้องเก็บเกี่ยวในสิ่งที่เขาหว่านลงไปอยู่เสมอๆแต่ทุกครั้ง ที่เขาเจอเรื่องยุ่งยาก เขาก็จะหนี ในที่สุด พระเจ้าก็ตรัสว่า เรารู้ ว่าจะจัดการกับการทดลองนั้นได้ยังไง เราจะทำให้เขาเดินขยโยกเขยก ยาโคบนั้นไม่สามารถ วิ่งหนีจากสถานการณ์ยากลำบากได้อีกต่อไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ เขาจึงต้องยืนหยัด และเผชิญปัญหาของเขา แต่ทั้งนี้ ไม่ใช่ด้วยกำลังของเขาเอง แต่ด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า พระเจ้ามักจะใส่จุดอ่อนที่เห็นได้ชัดในคนที่พระองค์อวยพร และบ่อยครั้งค่ะ ที่ความอ่อนแอ ที่เป็นปัญหาของร่างกาย นะคะยังมีอย่างอื่นอีกนะคะในพระคัมภีร์เรื่องความอ่อนแอเช่น หนามในเนื้ออะไรค่ะ ในเปาโลบทที่2โครินธ์บทที่12ข้อ7ถึง10แล้วคุณล่ะ คุณอยากจะรับการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรยังไง สิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนมากที่สุดในชีวิตคืออะไร บางที อาจจะเป็นนิสัย บางทีอาจจะเป็น ปมในใจบางอย่างปมด้อยบางอย่าง บางทีก็อาจจะเป็น ลักษณะนิสัยที่เป็นปัญหา บางที อาจจะเป็นบางสิ่งที่ทำให้คุณเดือดร้อน มากกว่าที่คุณคิดฝัน แต่ตอนนี้ สถานการณ์ ก็เกินควบคุมได้แล้ว บางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่มีทางชนะ ซึ่งก่อปัญหาแล้วก็ รบกวนจิตใจของคุณอย่างมาก แล้วก็ขัดขวางคุณ จากการพัฒนาศักยภาพที่พระเจ้าประทานให้ คำถามก็คือ คุณอยากให้พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตคุณหรือเปล่า นะคะ พระเจ้าจะทำแน่ๆแต่ด้วยวิธีการของพระองค์เอง พระองค์จะใช้กระบวนการของวิกฤต ความมุ่งมั่น การสารภาพ และความร่วมมือ และเมื่อพระองค์เปลี่ยนมัน ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวร คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องพลังความตั้งใจและความอดทน เพราะคุณ จะร่วมมือกับพระเจ้า ผ่อนคลายแล้วก็วางใจพระองค์นะคะ บางที คุณอาจจะจำกัดพระเจ้ามาโดยตลอดด้วยการหาข้ออ้างสารพัด โทษคนนู้นโทษคนนี้โทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา หรือหาเหตุผลมาเข้าข้างตัวเองอยู่นั่น มันยาก ที่จะโยนหน้ากากของตัวเองเนี่ยทิ้งไปแล้วพูดว่า พระเจ้าลูกเองแหละลูกมีความอ่อนแอ ลูกนี่แหละที่มีปัญหา ตราบใดที่คุณยังไม่ทำแบบนี้นะคะ อะไรอะไรก็จะยังอยู่เหมือนเดิม อย่างที่มันเป็นอยู่ในเวลานี้ แต่เมื่อคุณทำได้ คุณนั่นแหละค่ะก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาล ข่าวดีก็คือ ภายใต้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่คุณรู้กับตนเองซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ชอบ พระเจ้ามองเห็นอิสราเอลในตัวคุณ พระเจ้ามองเห็นเจ้าหญิง ในตัวของคุณ หรือการเป็นเจ้าชายในตัวของคุณ พระองค์เห็นสิ่งที่คุณจะเป็นได้ พระองค์เห็นศักยภาพในตัวคุณและพระองค์ต้องการ เปลี่ยนคุณค่ะ จากยาโคบไปเป็นอิสราเอล พี่น้องคะ ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลง ตามวิธีการของพระเจ้าเถิด นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ